เสียงหวาน เสียงหวาน คุณหายไปไหนมา
ฉันไปที่หน้าผามาค่ะ
หน้าผา ที่รีสอร์ทอะนะ
ค่ะ
แล้วคุณไปที่นั่นทำไม ผมอยู่ที่นี่ไงทำไมคุณไม่อยู่กับผม
ฉันกลุ้มใจนะคะ
กลุ้มใจ เลยจะไปกระโดดหน้าผาตายเหรอ
ฉันกำลังจะตายจริงๆ
เสียงหวาน
จริงๆนะคะ คราวนี้ฉันกำลังจะตายจริงๆฉันรู้สึกได้ ฉันโคม่ามานานเกินไป ฉันนอนอยู่อย่างนั้นมาตลอด2 เดือน ถ้าฉันไม่รีบเข้าร่างเร็วๆนี้ ฉันก็คงต้องตายจริงๆ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรเด็ดขาด
คุณทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้พ้นสภาพครึ่งเป็นครึ่งตายนี่สักที แล้วฉันก็จะไปสู่สุคติ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ไม่ เสียงหวาน ไม่ คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ
อาการเธอไม่ดีขึ้นเลยค่ะ และนั่นก็คงเป็นสาเหตุ ที่ทำให้คุณเห็นฉันบ้าง ไม่เห็นฉันบ้าง มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะขาดใจ
คืนนี้ คุณต้องกลับเข้าร่างคุณให้ได้นะ
ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ ฉันถึงมาลาคุณ
ไม่เคยจะนึกฝันว่ามันจะเป็นจริง เพราะเราช่างไกลช่างห่าง ในโลกที่เป็นเธอ ช่างต่างจากของฉัน แต่วันนี้เราก็รักในยอมกอด ละมุนละไม มีความจริงใจ มีคำว่าเรารักกัน ไม่ทอดทิ้ง
ผม รักคุณนะ ผมพยายามไม่ยอมรับ พยายามปฏิเสธความรู้สึกตัวเองมาตลอด ผมคิดว่ามันเร็วไป แล้วคุณก็ เป็นดวงวิญญาณด้วย อีกอย่างภรรยาผมก็เพิ่งเสียไปไม่นาน ผมเลย ไม่กล้าจะยอมรับความรู้สึกตัวเอง จนกระทั่ง คุณมาบอกผมว่า คุณอาจจะต้องจากไปจริงๆ
รักคือปาฏิหาริย์ที่มีอยู่จริง เพราะเธอคือคนคนนั้น เธอคือทุกสิ่ง เธอคือลมหายใจ รักคือ
บัคกะบูอินเตอร์